สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาสอบถามนะคะ พี่เป็นครูสกลระดับตำบลดอนแร่สังกัดสกลระดับอำเภอเมืองราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของครูค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนของสกลระดับอำเภอเมืองราชบุรีนะคะ มาสอบถามความรู้สึกของประชาชนนะคะ ที่ครูสกลค่ะ ได้มาแนะนำการใช้แอปพลิเคชันนะคะ
คนละครึ่ง
ก็เลยอยากสอบถามว่า
เครื่อง
มีการเข้าถึงแอปพลิเคชันอะไรบ้างอย่างไรคะ
ได้อยู่
อ๋อ เราก็จะได้คำแนะนำแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการเข้าถึงแอปพลิเคชัน หมอพร้อมเป๋าตังอะไรเงี้ยได้ง่ายขึ้นค่ะที่เออครูสกลได้มาแนะนำค่ะ
มีข้อสงสัยอะไรตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ แต่ถ้ามีก็จะอยากให้ครูสกลแนะนำเพิ่มเติมในการเข้าถึง
ค่ะครูสกลนะคะก็ยินดีแนะนำนะคะ
ค่ะ
แนะนำข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าเกิดน้องหรือประชาชนทั่วไปต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทางเราครูสกลยินดีค่ะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวขอดูว่ามีการเข้าใช้งานแอปเป๋าตังได้หรือยังนะคะ
นี่ค่ะ
อ๋อ อันนี้สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสอบถามนะครับ ก็เกี่ยวกับกิจกรรมสกลพาใช้แอปพลิเคชันนะครับ ก็ทางครูส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ หรือในบุคลากรการศึกษาของทางสกลระดับอำเภอวัดเพลงอะครับ เขาได้แนะนำเกี่ยวกับแอปอะไรบ้างครับ
มีแอปถุงเงิน เป๋าตัง ธนาคาร
อืม ครับ
ไทยไอดี
อืมครับ
หมอพร้อม
โอ้เยอะเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ได้ประโยชน์เกี่ยวกับอะไรบ้างครับในกิจกรรมนี้
ประโยชน์ก็คือได้รับประโยชน์ในด้านความรู้
อืมครับ
ในการใช้แอปต่างๆ
ครับ
แล้วก็มีรู้จักวิธีการลงทะเบียนของแอปของกระเป๋าตังอะไรถุงเงินอะไรเงี้ยรู้จักวิธีการแล้วก็คนละครึ่ง
โอ้ได้เลยเนาะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวรรณาพริยพล ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านบึง สกรระดับอำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี วันนี้เราจะมาฟังความรู้สึกนะคะ กับกิจกรรมสกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันแอปหมอพร้อม แอปธนาคารต่างๆ แอปไทย ไอ ดี แอปเป่าตุง แอปเป่าตัง เรามาฟังความรู้สึกของประชาชนกันค่ะ
ดิฉันนางสาวณฐาพร เพชรศิรินะคะ เป็นประชาชนพื้นที่อำเภอบ้านคา ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมสกรอำเภอบ้านคานะคะ ที่ช่วยทำให้เราได้เรียนรู้แอปเป๋าตังหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็รู้เท่าทันเทคโนโลยีทุกอย่างเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้รับบริการจากครูสกลนะครับ ซึ่งครูสกลได้จัดกิจกรรมอาสาพาใช้แอปพลิเคชันนะครับ เป็นผลต่อประชาชนในการช่วยเหลือสังคมนะครับ การใช้เทคโนโลยีให้กับผู้ที่ยังไม่มีความรู้ และยังเข้าไม่ถึงนะครับ และยังมีส่วนช่วยให้ประชาชนรอบข้างเข้าถึงบริการของภาครัฐ ได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสกรระดับอำเภอจอมบึงนะคะ วันนี้ก็จะมาสอบถามความรู้สึกเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน ที่ทางสกรระดับอำเภอจอมบึงได้มาฝึกสอนให้ และได้ให้ความรู้ค่ะ
เข้าใจในการลงโหลดแอปและลงทะเบียนและสมัครค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันไทยไอดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และกระเป๋าตังค่ะ
การยืนยันตัวตนผ่านแอปกระเป๋าตังค์และไทยไอดีค่ะ
ค่ะ กิจกรรมที่ทางสกรระดับอำเภอจอมบึงได้เอามาให้เนี่ยค่ะ มีประโยชน์อย่างไรบ้างเกี่ยวกับแอปพลิเคชันค่ะ
เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ทำให้ประชาชนและ มีความมั่นใจในการใช้แอปพลิเคชันมากยิ่งขึ้นค่ะ
การใช้จ่ายในร้านค้าต่างๆ ที่เขาลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งค่ะ
สกรระดับอำเภอจอมบึงขอขอบคุณมากค่ะ
มีความรู้สึกยังไงกับกิจกรรมสกลอาสาพาใช้แอปพลิเคชันบ้าง
รู้สึกอุ่นใจที่มีหน่วยงานสกลระดับอำเภอปากท่อมาสอนขั้นตอนการใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง จากที่เคยกลัวเทคโนโลยีตอนนี้รู้สึกใช้งานได้คล่องขึ้นทั้งรับสิทธิ์และการชำระเงิน ทำให้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของรัฐที่ประชาชนสมควรได้รับ
สกลอาสาพาใช้แอปพลิเคชันเฮ้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาขอสัมภาษณ์สอบถามเกี่ยวกับโครงการสกร อาสาพาใช้แอปพลิเคชัน ยกตัวอย่างในเรื่องของแอปพลิเคชันถุงเงินเอ้ยไม่ใช่ถุงเงินสิแอปเป๋าตัง ว่ามีความรู้สึกยังไงคะ
ก็ดี ครับ อะไร มีข้อสงสัย ก็มีคนแนะนำ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่เข้าใจ ช่วยได้เยอะ
จ้าจากการที่กิจกรรมนะคะของสกลพาใช้แอปของกศนอำเภอสกลระดับอำเภอสวนผึ้งพี่ปานีได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ประโยชน์ ดีมากเลยนะ เพราะว่าหนึ่งเลยการมีแอปธนาคารตรงเนี้ยมันสะดวกสบายในการจ่ายเงินโอนเงิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะปกติแล้วอะลูกค้าจะไม่ค่อยได้พกเงินสดอะตอนเนี้ยเงินสดก็ไม่พกเลยล่ะแทบไม่พกเลยล่ะการมีแอปตรงเนี้ยเกิดขึ้นอ่ะมันดีมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
สะดวกกับลูกค้าแล้วก็แม่ค้าด้วย ในการโอนเงินในการซื้อสินค้า
ค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณครูสกรระดับอำเภอบางแพ ที่ให้คำแนะนำในการใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีประโยชน์กับประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก ขอขอบคุณสกรพาใช้แอปค่ะ
ต้องขอขอบคุณสกรที่ส่งครูมามอบความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังในการใช้สมัครโครงการ คนละครึ่ง ในครั้งนี้จนสามารถสมัครใช้งานได้พร้อมทั้งได้รับความรู้เพิ่มเติมอีกมากมาย เช่น สิทธิประโยชน์ เงื่อนไขการใช้งาน ช่องทางการลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแอป